สวัสดีครับคุณพี่ นัทนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุด Ats นะครับ สลับ มิเตอร์ TOU กับมิเตอร์ TOD นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ชุดนี้จะพิเศษตรงที่ว่า ทางคุณพี่นะครับ สั่งเป็นแบบ มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ จับกระแสนะครับ กรณีที่มีการชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ระบบนะครับจะสลับ กลับมาใช้ไฟจากมิเตอร์ TOD ทันทีนะครับ แม้จะเป็นช่วงที่ ใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU อยู่ก็ตามนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอุปกรณ์คร่าวๆเลยนะครับ ก็จะมี magnetic ตัวที่1นะครับ อันนี้เป็น magnetic ของมิเตอร์ TOU อันนี้ magnetic ของมิเตอร์ TOD นะครับ ตัวนี้ timer นะครับ ของมิเตอร์ TOU นะครับ อันนี้โอ้โทษที timer ของมิเตอร์ TOD นะครับอันนี้ timer ของมิเตอร์ TOU นะครับ รีเลย์นะครับ4ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ วงจรตัว เซ็นเซอร์จับกระแสนะครับ ตัว timer นะครับ ตั้งเวลาเรียบร้อยนะครับ ตัว Wi-Fi switch นะครับ อันนี้คุณพี่ส่งมาให้นะครับ ก็งานเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวจะดูวิธีการต่อไฟเลยครับ ช่องที่ L1 N1 นะครับ ช่องนี้ก็ช่องนี้นะครับ เป็นมิเตอร์ TOU L ของมิเตอร์ TOU N ของมิเตอร์ TOU 3 4 2 3 นะครับ เป็นช่องของ มิเตอร์ TOD L2 N2 L3 N3 นะครับ คือโหลดต่อไปใช้งาน ส่วนช่องสีขาว2อันนี้นะครับ ก็ไปที่เซ็นเซอร์จับกระแสนะครับ ก็คือที่ปลายนิ้วผมชี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ กรณีช่วง off peak นะครับ ระบบ นะตัว timer จะสั่งให้ไปใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU ระหว่างทำการสลับนะครับ magnetic 2ตัวนี้จะทำงานพร้อมกัน แล้วตัวนี้จะเด้งขึ้นนะครับ สังเกตหลอดไฟได้เลยนะครับ จะไม่มีกระพริบ ตอนนี้เราใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU อยู่นะครับ กรณีที่เราใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU อยู่ แล้วเรามีการชาร์จรถจากมิเตอร์ TOU นะครับ อันนี้กระแสยังไม่เกินนะครับ ระบบจะเลือกใช้ไฟจากมิเตอร์ปกติทันทีนะครับ ตัวนี้จะเด้งขึ้น ตัวนี้จะค้างไว้นะครับ กรณีเราหยุดชาร์จรถ ระบบจะกลับมาใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ จะค้างตัวนี้เด้งขึ้น โอเคนะครับ งานเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวผม test ตัว Wi-Fi ดูนะครับ ตัวที ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะครับ รอให้มันกลับมาก่อน นะครับ ตัวนี้ไฟจากมิเตอร์ปกตินะครับ Wi-Fi สั่งวันหยุดนักขัตฤกษ์ ว่า เรียบร้อยครับ เด้งขึ้นปุ๊บ เรียบร้อย ครับ หรือจะใช้สวิตช์หน้าตู้ เดี๋ยวตรงนี้จะดับนะครับ เรียบร้อยครับ งานเรียบร้อยดีครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดส่งให้นะครับเดี๋ยว test ตัวเซ็นเซอร์ให้ดูอีกทีนึง อันนี้จะใช้ไฟจากมิเตอร์ปกติอยู่นะครับ ถ้าเกิดใช้ไฟจาก TOU สังเกตนะครับ อันนี้ใช้ไฟจาก TOU นะครับ ระบบจะทำการสลับนะฮะ เรียบร้อยครับ จะกลับมาใช้ไฟจากมิเตอร์ปกติทันที งานเรียบร้อยแล้วครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ ชุดสลับมิเตอร์นะครับ TOU TOD นะครับ ตู้ ATS ต่างๆนะครับ งาน Combiner DC AC Combiner นะครับ หรือจะประกอบอินเวอร์เตอร์นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ช่างเอ็มเบอร์โทร 0865175083 ครับ <coughs> สวัสดีครับ